สวัสดีท่านคณาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวมัญชรีวงศ์ตั้ง นิสิตปริญญาโทชั้นปีที่ 1 วันนี้มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้ร่วมแลกเปลี่ยน ทัศนคติ องค์ความรู้ และอุดมการณ์อันทรงคุณค่าณเวทีแห่งนี้ค่ะ ทุกท่านคะ หากตอนนี้ท่านกำลังนั่งฟังอย่างเพลินๆ ดิฉันมีสถานการณ์หนึ่ง อยากให้ท่านลองนึกภาพตามค่ะ เด็กนักเรียนคนหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3แกมีปัญหาในการทำความเข้าใจเรื่องสมการคณิต ครูประจำชั้นเลยใช้โปรแกรมชนิดหนึ่ง วิเคราะห์จุดที่นักเรียนยังสงสัย และนำเสนอวิดีโอการสอนแบบ interactive พร้อมด้วยแบบฝึกหัดที่ตรงจุด ให้นักเรียนได้ฝึกทำซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจ นอกจากนี้ค่ะ ระบบของโปรแกรมดังกล่าว ยังสามารถติดตามความคืบหน้า และปรับเปลี่ยนแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมได้ตลอดเวลา เพื่อนๆ น่าจะพอเดากันได้ว่าโปรแกรมดังกล่าวก็คือปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เราเรียกว่า AI นั่นแหละค่ะ ทุกท่านคะ เคยจินตนาการภาพในอนาคตที่เรามักจะเคยเห็นในหนังไซไฟไหมคะ ภาพที่ทุกคนสามารถนอนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วให้หุ่นยนต์ออกไปใช้ชีวิตแทน ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัว แต่ถ้าเราลองมองดูรอบๆตัวเราตอนนี้ เทคโนโลยี AI ที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สามารถทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย แล้วใช้เวลาเพียงนิดเดียว เหมือนเวลาที่เราโพสต์ Facebook เลยค่ะ ในปี 2024 นี้ หลายอย่างที่เราเคยเห็นในหนังไซไฟ มันกลายเป็นความจริงค่ะ เราสั่งอาหารด้วย Siri ได้ เรียก Grab Car ที่ไร้คนขับได้ แล้วเราก็มี ChatGPT ที่ตอบคำถาม แถมยังคุยกับเราได้รู้เรื่องด้วย ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้ บางคนอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าถ้าเทคโนโลยีมันไฮเทคขนาดนี้แล้วมนุษย์อย่างเราล่ะ จะไปอยู่ตรงตำแหน่งไหนในอนาคต ประเด็นก็คือโควิด -19 ค่ะ เป็นตัวเร่งที่ทำให้เทคโนโลยีก้าวกระโดดอย่างมากทำให้เราต้องปรับตัวกับความปกติใหม่ หรือ New Normal แต่ตอนนี้ค่ะ เราก้าวเข้าสู่ยุค Next Normal แล้ว โดยที่หลาย ๆ ท่านก็ยังไม่รู้ตัว ยุคที่เทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แล้วการศึกษาจะตามทันการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไร เราจะสร้างพลเมืองโลกที่พร้อมรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้อย่างไร นี่คือเหตุผลที่ดิฉันอยากนำเสนอในหัวข้อ การจัดการศึกษาเพื่อปวงชน เพื่อสร้างพลเมืองโลกในยุค Next Normal ค่ะ เพื่อนๆ คะ การศึกษาในยุค Next Normal ไม่ใช่เรื่องของการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เท่านั้น แต่เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองและวิธีคิดของเราทั้งหมด อันดับแรกค่ะ เราต้องตระหนักถึงหน้าที่ของเราในฐานะพลเมืองโลก ไม่ใช่พลเมืองของประเทศใดประเทศหนึ่ง ปัญหาโลกร้อน การแพร่ระบาดของโรคหรือวิกฤตเศรษฐกิจ ก็ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ส่งผลกระทบต่อทุกคนบนโลกใบนี้ ดังนั้นค่ะ การศึกษาต้องปลูกฝังความเข้าใจในประเด็นระดับโลก และสร้างจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมโลก เราต้องสอนให้นักเรียนเข้าใจว่า การตัดสินใจของพวกเขาในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อสินค้า การใช้พลังงาน หรือแม้กระทั่งการแสดงความเห็นบนโซเชียลมีเดียล้วนส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบค่ะ อย่างต่อมานะคะ เราต้องให้ความเสมอภาคและเสรีภาพทางการศึกษา ในยุคที่ความรู้คือพลัง การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ก็ไม่ควรจะถูกจำกัดไว้เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ความจริงก็คือยังมีเด็กอีกหลายล้านคนบนโลกใบนี้ ที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในขณะที่บางคนกำลังถกเถียงกันว่า จะใช้ AI ในการ generate การบ้าน ให้เหมือนมนุษย์เขียนได้ยังไง น่าตลกนะคะ เด็กบางคนก็ไม่มีแม้แต่ดินสอที่จะเขียน ดังนั้นค่ะ เราต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อลดช่องว่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ที่เข้าถึงได้ฟรี การพัฒนาแอปพลิเคชันสอนอ่านเขียนสำหรับพื้นที่ห่างไกล หรือแม้กระทั่งการใช้ AI ในการปรับบทเรียนให้เหมาะสมในแต่ละบุคคล ดังตัวอย่างที่ดิฉันได้พูดถึงในตอนแรกนั้น อย่างต่อมาค่ะ อันนี้สำคัญมาก เราต้องให้ความสำคัญกับ Digital Literacy หรือทักษะการรู้เท่าทันดิจิทัล ทุกท่านคะ ในยุคที่ข้อมูลมีจำนวนมากมายมหาศาล แต่ข่าวปลอมกลับแพร่กระจายเร็วกว่าไวรัส การสอนให้นักเรียนรู้จักวิเคราะห์ แยกแยะ และประเมินข้อมูลที่พวกเขาได้รับ ก็เป็นทักษะที่สำคัญไม่แพ้การอ่านออกเขียนได้ค่ะ ลองนึกเล่นๆนะคะ ถ้าเราไม่สอนเรื่องนี้เลยเนี่ย อนาคตเราอาจจะเจอ AI หลอนๆแบบนี้ก็ได้ <coughs> สวัสดีค่ะ ฉันคือ AI 48 ฉันเป็น AI ที่ถูกสร้างขึ้นโดย AI อีกตัวหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ฉันมาเพื่อบอกว่าเทคโนโลยี 5G ทำให้เกิดโรคระบาด รวมถึงโควิด -19 เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่สอนให้คนรู้จักวิเคราะห์ นี่อาจกลายเป็นผู้ช่วย AI หลอนๆที่เราต้องเจอในอนาคต สุดท้าย ถ้าเราต้องสร้างพลเมืองโลกที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ในโลกที่ผันผวนและมีความเป็นพลวัต ความรู้ที่เราเรียนในวันนี้ก็อาจจะล้าสมัยอีก 5 ปีข้างหน้า งานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็อาจจะหายไปในอนาคต แต่งานใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นแทนที่ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญกว่าการท่องจำความรู้ คือทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา ความยืดหยุ่นทางความคิด เราต้องสอนให้นักเรียนไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ท้อถอยเมื่อล้มเหลว และเห็นคุณค่าจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อนๆ คะ การศึกษาในยุค Next Normal ไม่ใช่การเรียนเพื่อที่จะแข่งขันกับ AI หรือหุ่นยนต์นะคะ แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพความเป็นมนุษย์ของเราให้เต็มที่ เราต้องสร้างระบบการศึกษาที่ไม่เพียงสอนให้คนเก่ง แต่ต้องเป็นคนดี มีจริยธรรม มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม และดิฉันขอจบการพูดในวันนี้ด้วยแนวคิดที่ว่า การศึกษาไม่ได้เตรียมพร้อมเราสำหรับอนาคตที่แน่นอน แต่เตรียมเราให้พร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน การศึกษาที่แท้จริงคือการสร้างพลเมืองโลกที่พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกแห่งนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอ